สำหรับวันนี้เราจะมาสอนเรื่องการติดตั้งโปรแกรม Navicat ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วว่าโปรแกรม Navicat นั้นเป็นโปรแกรมจัดการฐานข้อมูล ซึ่ง support Database หลายๆตัว เช่น SQL Server MariaDB PostgreSQL SQLite แล้วก็ Database ใหม่ๆ เช่น Memory Database หรือว่า Key Value Database เช่น Redis เป็นต้น ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ navicat.com หลังจากนั้นเราก็เลือก Product แล้วก็เลือก Free Trial หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาแล้วก็เลือกดาวน์โหลด Location ที่ไหนก็ได้ใน1ใน 3 ที่ที่เราต้องการ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้การดาวน์โหลดนั้นเสร็จสิ้น เราก็คลิก Open File แล้วก็รอให้หน้าต่างในการติดตั้งเนี่ยแสดงขึ้นมา ให้เรากด next แล้วก็เลือก I accept the agreement แล้วก็เลือก next แล้วก็เลือก location ในการติดตั้ง ซึ่งอาจจะเป็น default ก็ได้ แล้วก็กด next แล้วก็ใช้ option create icon แล้วก็กด next แล้วก็รอสักครู่ ก็เป็นการติดตั้งที่เรียกว่าค่อนข้างเร็ว แล้วก็ตอบคำถามน้อยหลังจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นหรือว่า finish แล้วก็จะมีไอคอนของ Navicat เนี่ยปรากฏอยู่ที่หน้าจอ ให้เราทำการดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็จะเห็นหน้าจออันแรกซึ่งเป็น trial reminder ก็คือแบบว่าให้เราเนี่ยเตือนว่า 14 วันเนี่ยคุณต้องใช้หรือคุณต้องจ่ายในการใช้งาน ให้เรากด trial ไปเพื่อทดลองใช้ 14 วันก่อน แล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ เป็นการแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับ Navicat เวอร์ชันใหม่ ก็คือเวอร์ชัน17 นั่นเอง แล้วก็เราก็กดเพื่อเข้าสู่โปรแกรม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการติดตั้ง Navicat เวอร์ชัน17 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดในขณะนี้บน Windows แล้วก็ตอนต่อไปจะมีเรื่องอะไรนั้นก็คอยติดตามช่องนี้ไว้